สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งหลายคนก็ทราบกันดีว่าพรรคเพื่อไทยเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล แล้วก็เป็นแกนเป็นนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเองนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยก็มีเสียงบ่นๆเหมือนกันว่าพรรคร่วมรัฐบาลครับไม่ค่อยสนับสนุนโครงการนี้เท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ดีครับล่าสุดแล้วนะฮะคุณอนุทินเนี่ยมีการออกมายืนยันเองนะฮะว่าพรรคนะฮะพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะไม่รอลอยแพเพื่อไทยนะครับขออภัยฮะหลังถูกโจมตีนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะพร้อมย้ำนะครับว่าทุกนโยบายต้องผ่านการคัดกรองแล้วก็เห็น แล้วก็ความเห็นร่วมนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนครับในประเด็นนี้ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับกล่าวถึงที่กระแสพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยพยายามลอยแพพรรคเพื่อไทยหลังมีกระแสด้านลบเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทครับแล้วก็ยืนยันนะครับว่าคุณอนุทินยืนยันนะครับว่าไม่มีการลอยแพฮะซึ่งก็มีการติดตามเรื่องนี้อยู่และเชื่อนะครับว่าเมื่อถึงเวลาแล้วจะมีการหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับแต่หากในอนาคตเนี่ยมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลก็คงต้องมีการร่วมตรวจสอบเพราะไม่เช่นนั้นจะมาเป็นนโยบายรัฐบาลไม่ได้และเมื่อเป็นนโยบายของรัฐบาลพรรคร่วมจะต้องช่วยกันสนับสนุนแต่ก่อนจะออกเป็นนโยบายจะต้องผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีและการตราเป็นพระราชบัญญัติอย่างไรก็ตามเมื่อเป็นนโยบายของรัฐบาลที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาแล้วเราก็มีหน้าที่ในการทำให้นโยบายของรัฐบาลเนี่ยได้รับการผลักดันนะครับพร้อมย้ำนะครับว่าไม่มีการลอยแพอยู่แล้วแต่อยู่ในเรือนแพฮะโอ้โหเรียกว่าคมทีเดียวครับส่วนกรณีที่นายสนั่นอังอุบลกุลนะครับประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยครับมีความเห็นนะครับว่าอยากให้เป็นการใช้เงินเฉพาะกลุ่มนายอนุทินระบุนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายเพื่อนำมาพิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมตามรัฐธรรมนูญและทำได้จริงครับขออย่าไปมองนะครับว่ามีนโยบายอะไรที่เป็นพิเศษขึ้นมาเพราะนโยบายนี้ถือเป็นนโยบายหลักที่พรรคเพื่อไทยใช้หาเสียงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องมั่นใจว่าการนำไปใช้ต้องไม่ขัดแย้งกับหลักกฎหมายครับคุณอนุทินยังย้ำต่อนะครับว่า นโยบายนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะนำออกมาใช้ได้เลยยังมีต้องมีการผ่านขั้นตอนการพิจารณาแต่ในขณะนี้ยังสนับสนุนในฐานะเป็นรัฐบาลแต่หากดูแล้วมีอะไรที่เป็นปัญหาขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับหรือขัดต่อระเบียบเนี่ยก็ต้องคุยกันเพื่อหาทางออกให้ได้ครับ เรียกได้ว่าซุ้มเสียงของคุณอนุทินเองเนี่ยก็มีการเขาเรียกว่าไม่ขัดขัดแข้งขัดขาแล้วก็ไม่ลอยแพพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าอาจต้องมีการลงดีเทลรายละเอียดของโครงการว่าทำได้แค่ไหนอย่างไรจะมีการขัดต่อกฎหมายหรือไม่เพราะว่าครม.เองก็จะมีส่วนรับผิดชอบหากโครงการนี้ทำออกมาแล้วมีความผิดพลาดนะครับก็ต้องติดตามกันต่อว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะไปจบที่ตรงจุดไหนอย่างไรซึ่งตอนนี้ทางพรรคเพื่อไทยแล้วก็ทางคณะทำงานเกี่ยวกับการยกระดับการร่างของไอเดียของโครงการเนี่ยก็ยังพูดคุยยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนออกมาเลยนะครับ